Hello student, how are you today? เป็นไงบ้างคะวันนี้นักเรียนสบายดีหรือเปล่าคะ วันนี้มาพบกับครูมินตาอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้ครูจะมาสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนในหัวข้อ topic classroom objects นะคะ ก็คือสิ่งของต่างๆในห้องเรียนของเรา หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ในการเรียนนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ Are you ready? เริ่มกันเลยค่ะค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ว่าวันแรกเราจะไปโรงเรียนนี่คืออะไรคะ เราต้องมีก็คือ These are school bag ใช่ไหมคะ What's in the school bag? และในกระเป๋าของเรามีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ Next เริ่มคำแรกเลยนะคะ vocabulary eraser eraser E R A S E R eraser. This is an eraser นะคะ ก็คือยางลบ Next ruler ruler spell R U L E R ruler. This is a ruler คือไม้บรรทัดนะคะ Next book B O O K book. Repeat after me book. This is a book คือหนังสือนะคะ Next pencil P E N C I L. Repeat after me pencil. This is a pencil ดินสอค่ะ Next pen pen. Repeat after me pen P E N. This is a pen ปากกานะคะ Next cupboard cupboard spell C U P B O A R D cupboard. This is a cupboard ตู้นะคะ Next pencil case spell P E N C I L pencil C A S E case pencil case. This is a pencil case กล่องใส่ดินสอหรือว่ากระเป๋าใส่ดินสอนะคะ Next crayon spell C R A Y O N crayon. This is a crayon สีเทียนนะคะ Next scissor spell S C I S S O R S scissor. These are scissors ก็คือกรรไกรนะคะ Next school bag spell S C H O O L school B A G bag school bag. These are school bag กระเป๋านักเรียนนะคะ ค่ะ นักเรียนเรียนจบลงไปแล้วใช่ไหมคะ เกี่ยวกับคำศัพท์เรื่อง classroom objects เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ว่านักเรียนจำได้หรือเปล่า คำศัพท์แรกนะคะ โดยให้นักเรียน listen and point ให้นักเรียนฟังนะคะ ครูจะพูดคำศัพท์ และให้นักเรียนชี้ค่ะ คำศัพท์แรกค่ะ book book อยู่ไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ school bag school bag ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ crayon crayon ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ pen pen ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ ruler ruler ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ scissor scissor ถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ pencil case pencil case ถูกต้องแล้วค่ะ The last word คำศัพท์สุดท้ายแล้ว pencil pencil ถูกต้องแล้วค่ะ ตบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ และการบ้านวันนี้นะคะ ครูให้นักเรียนท่องคำศัพท์ที่เราเรียนในบทนี้นะคะ ทุกคำ แล้วก็อัดคลิปส่งคุณครูนะคะ ค่ะ วันนี้หมดเวลาลงไปแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนโชคดีค่ะ Thank you. Have a nice day นะคะ.